เจินเจินบุญสูงเนิน หรือชื่อเดิมณัฐวรรณ บุญคีริน เป็นหนึ่งในนักร้องผู้ครองใจคนไทยทั้งประเทศ ในอดีตจนถึงปัจจุบัน ด้วยผลงานที่สะท้อนถึงชีวิตและการต่อสู้จากอัลบั้มฉันก็เป็นผู้หญิงคนหนึ่ง ดังที่สุดในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม เธอเข้าสู่วงการเพลง มีผลงานเพลงดัง ต้องสู้จึงจะชนะ ซึ่งกลายเป็นเพลงที่สร้างแรงบันดาลใจ และความหวังให้กับผู้ฟังจนถึงปัจจุบัน เจินเจินเติบโตในครอบครัวที่ยากจนอยู่จังหวัดนครราชสีมา เริ่มต้นเส้นทางการเป็นนักร้อง โดยร้องเพลงในร้านอาหารที่จังหวัดเชียงใหม่ ภายใต้ชื่อเจินเจิน ภายหลังเปลี่ยนมาเป็นเจินเจิน เพื่อให้แขกชาวต่างชาติเรียกง่ายขึ้น เจินเจินมีผลงานการประกวดร้องเพลง เค พี เอ็น Award ในในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด และได้รับรางวัลนักร้องดีเด่น ร่วมกับศิลปินอย่างเบิร์ดธงชัยแม็กอินไต แม้ในช่วงแรก เธอจะเผชิญอุปสรรคเรื่องสัญญาในการร้องเพลง แต่เจินเจินก็สามารถสร้างอัลบั้มที่สะท้อนชีวิตจริงของเธอออกมาได้ และได้รับความนิยมอย่างสูงในอัลบั้มฉันก็เป็นผู้หญิงคนหนึ่ง ถ่ายทอดเรื่องราวชีวิตของเธอได้อย่างซาบซึ้ง รวมถึงบทเพลงที่สื่อความหมายรักชาติในอัลบั้มข้าคือคนไทย หลังจากนั้นเธอก็ไปใช้ชีวิตในต่างแดน เมื่อผลงานประสบความสำเร็จในประเทศไทย เจินเจินย้ายไปใช้ชีวิตอยู่ที่สหรัฐอเมริกาในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า แม้จะประสบปัญหาทางด้านธุรกิจและต้องเผชิญความท้าทาย แต่เธอก็ยังใช้เสียงเพลง สร้างรอยยิ้มและให้กำลังใจกับผู้คนทั้งในประเทศไทยและต่างประเทศ จากนั้นเธอก็มีโอกาสร่วมงานกับศิลปินลาวจำนวน หก อัลบั้ม และกลับมาปล่อยซิงเกิลใหม่ในช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด อย่างเช่นเพลง ถ้าคิดถึงเธอมากกว่านี้ และเพลงรู้สึกดีที่คิดถึง ทุกวันนี้เจินเจินกลับมาอยู่เมืองไทย ได้เปิดกิจการ ร้านเจินเจินซาลาเปาเกี๊ยวกุ้ง พร้อมทั้งปฏิบัติธรรม และใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย บทเพลงของเธอยังคงอยู่ในความทรงจำของท่านผู้ฟัง และเป็นเครื่องยืนยันถึงความสามารถ และจิตวิญญาณของศิลปินผู้ไม่เคยหยุดต่อสู้ในทุกช่วงชีวิต เจินเจินบุญสูงเนิน นักร้องผู้สร้างแรงบันดาลใจผ่านบทเพลงอมตะ